นะ มัน อย่างเนี้ย มักเนี้ยวเพิ่นว่า มักแน่ มักแน่ว่ากันว่าดีๆเตียนมักแน่กัน เพิ่นว่าแล้วเพิ่นว่าแล้วกันนี่นะ นี่นี่บ่ธรรมดาเด้เพิ่นว่าน่ะ มักกันนะ เพิ่นว่า โอ้ยเนี่ย มากันมักกันได้ มันหยังมันหยังนะหยังนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มักนะ มักนะมันมักหรือมา
สติกัมมังสมบัติพลังแปลกใดไม่มีในโลกสวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านวันนี้จะมา อธิบายเรื่อง อะไรไม่รู้แหละไม่รู้ นี่คือเรื่อง สังคมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะ ดีๆไม่ดูกันนะทุกวันนี้นะ ว่านะ ทุกวันนี้นะ อะไรแวบๆคุณผู้ชมผู้ฟัง มันคืออะไร บอกแล้ว ถ้าคุณบอกแล้วจะอย่างไรเนี่ย ก็เนี่ย ก็บอกก็บอก ตายแล้วภาพไม่ค่อยดีเลยนะดูมองมานะคุณผู้ชม ภาพจากใดเด้อจังแต่นั้นเนาะไม่ใช่หรอก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไงหรอกนี่สิ ไม่ใช่ง่ายหรอก แต่ยังกินแรงนะครับเนาะ เราไปต้องปองไปปุตกอน ยังกินแรงนะครับเนาะ กับข้าวมีหลายนะครับเพราะว่าจะเป็น หน่อไม้บ่ว่าจะเป็นผักบ่ว่าจะเป็น ปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับเนาะ เพิ่นเด้อครับไปซื้อเอาอยู่ตลาดเพิ่นเด้อครับบ่ได้แจกดอก บอกซื้อแล้วครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มมึนเมาอันนี้ก็บ่แนะนำให้ดื่มนะครับบ่ให้ดื่มหลายแก้วกินแก้วเดียวพอ คร้านล้างนะครับเนาะ กินหลายแก้วก็ล้างดุเท่านั้น แขกไปไผมาก็มาเยี่ยมมายามก็โดนๆเทิงทั้งห่างมาเนาะครับเนาะ จะไปดุครับ คร้านล้างชามล้างถ้วยคือกันเลย อาญะพี่น้องหลังเลิกงานยามแลงยามแลงยามเช้ายาม บ่าย โอ้ยเนาะ แม่นบอกแล้วว่าน่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์สแนปป๊อก เด้งดัมมี่เพลเยอร์อะไร ของคุณเนี่ยออกจากเครื่องไปเทเนี่ยรำคาญเหลือเกินแล้ว เดี๋ยวก็บามเดี๋ยวก็ปั่นเดี๋ยวก็ปั่นเดี๋ยวก็ปั่นเนี่ย ปั่นจักรยานหรือไงฮะ โอ้ยโน แท็กมาอยู่หันละเดี๋ยวก็ปั่นเดี๋ยวก็ปั่นปั่นไม่แพ้ปั่นไม่แพ้ แรงใด ไม่มีในโลก มีแต่ในตู้นะแรงนะคุณผู้ชมนะ สำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมผู้ฟังไป ก่อนนะครับเนอะ เอาไว้มื้อหน้ามื้อในมื้ออื่นจะมาบอกมาเล่ามาดอนมาเว้ากันใหม่นะครับเนอะ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมผู้ฟัง ไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ
มันน่าไปแน่
นะครับนทีกำบังธรรมพลัง แรงใดไม่มีในโลก สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับอ้าวเวลามันต้องเหลืออีกนิดหนึ่ง
แต่เพื่อนมากันแน่แน่กันแน่อย่ามากันแน่ มากันเถอะนะ มากันนี่ไง
สิเลสิโล จินะ สิจิละ สิ ไม่สิกา โอ้นะ